สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ในระบบของ iOS ก็พิมพ์ไปใน Apple Store ได้เลยนะครับ ก็จะเจอตัว UgPhone เหมือนกัน ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำแมงปอเลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องแมงปอเท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์แมงปอไปได้เลยนะครับผม หนูบอย บริการ ID ป้ายเหลืองสวยๆ พร้อมเล่น อยากสอบถามติดต่อ Discord ได้เลย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง 1 GTC ในคลิปนี้นะฮะก็หลายๆคนขอมานะฮะว่าเอ้ย งิ้วเนี่ยนะฮะเป็นยังไงบ้างนะฮะที่ผมเปิดได้เนาะ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับตัวละครนี้นะครับ ก็ก่อนที่จะไปนะฮะเดี๋ยวเปิดอะไรให้ดูสักนิดนึงนะ นี่เลยครับ เดี๋ยวกดให้ดูเลยนะ ตรงนี้ครับมีอยู่ 3 ตัวนะในเซตวิ่งนะครับ อันนี้อีกตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ครับ ตัวที่ 6 ครับ นะ เห็นไหมเนี่ย อันเนี้ย3ตัวติดอยู่ที่เซตวิ่งนะฮะแล้วก็มีตรงนี้อีก 3 ตัว <laughs> ในรอบนี้ผมเปิดได้งิ้วมา 6 ตัว <laughs> ทุกคนคิดว่าผมจะวิ่งไหม <laughs> คิดว่าผมจะวิ่งไหมในรอบนี้นะ เปิดได้งิ้วมา 6 ตัวนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับให้ได้เห็นกันนะว่า โหการตามล่าบาวช้างของผมเนี่ยออกงิ้วมาเยอะมาก ก็เลยเดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวนะฮะ ก็การใส่เกียร์นะครับสำหรับ Cony งิ้วของผมก็คือจะเป็นดาบสุดยอดดาบเนาะ3 option หลักฮิตกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ออฟ4ปล่อยตัวไวนะครับ อันที่2นะครับเป็นสนับไหล่ของเฮราเคสนะฮะหลบพลังชีวิตลดแร่อัปเกรดธาตุ250 เปอร์นะ ช่องท้ายเนี่ยผมไม่ค่อยมีเกียร์อัพธาตุนะฮะก็ได้เป็นลดแร่หลบนะฮะก็ใส่เป็นลดแร่หลบต้านนะก็ status ตัวละครนี้คิดว่าหลบ skill 100นะส่วนต้าน skill 70นะ แร่ธาตุไม่ค่อยเยอะมากครับตัวนี้ เวลาเราทักษะค่อนข้างนานเนาะ12 วิกับ 9 วิ skill 1 12 skill skill 2 9 วินะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะในส่วนของระยะ skill นะครับแล้วก็ รูปแบบดีไซน์ skill เนี่ยสวยขนาดไหนผมยังไม่ได้เห็นเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้รีวิวไม่ได้สังเกตนะครับก็เลยอยากรู้ว่ามันขนาดไหน Damage จะแรงขนาดไหนไปเล่นจริงจะดีขนาดไหนมันมีในส่วนความสามารถตรงนี้ด้วยนะครับก็คือการ ขัดขวางทักษะของศัตรูนะฮะซึ่งผมไม่รู้ว่ายิ่งใส่เยอะจะยิ่งติดดีไหมสำหรับความสามารถนี้หรือว่าใส่แค่ตัวเดียวก็ติดดีแล้วนะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเอาไว้เดี๋ยวจะมา test ในอนาคตนะ ขัดขวางทักษะก็คือศัตรูใช้ทักษะไม่ได้นะฮะ มาเลยครับ เป็นยังไงฮะมานี่โอ้โหเดินมาแล้วนะฮะ นี่ครับ ตีธรรมดานะครับอันนี้ ปึ๊บตีธรรมดานะฮะยังไม่ skill นะครับ ก็ได้อยู่นะบอสนกตีไม่ค่อยเข้านะตีต้อง2ทีนะฮะ แต่ Ranger ไม่ใช้ skill นะฮะอันนี้ก็ วันๆเหมือนกันอาจจะต้องใช้เกียร์ อัตราใช้ skill เพิ่มเข้ามาไหมนะครับเป็นพวกกระดิ่งอะไรพวกเนี้ย นะไม่ค่อยใช้ skill นะครับใช้ละ อันนี้เป็น skill buff ก็เท่นะผมว่า skill ออกแบบเท่เลย ส่วน skill damage นี่ยังไม่เห็นนะฮะแล้วก็บอสตีมีขึ้นพลาดด้วยอาจจะเป็นผลพวงที่เราใส่หลบร้อยเนาะ โอเค ก็ไม่ได้โดนทีเดียวตายนะ แต่ Ranger ไม่ใช้ skill damage นะครับอันนี้ก็ งงเหมือนกันนะฮะผมขอปรับเกียร์นะครับเป็น กระดิ่งดีกว่าเพราะว่า Ranger ไม่ใช้ skill จริงๆนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่เห็น Ranger ใช้ skill นะครับ กระดิ่ง ผมขออัพมาแล้วกันนะครับเพราะว่า Ranger แร่ธาตุไม่เยอะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ลดแร่30 เปอร์ก็ได้นะ ใส่ที่เรามีนะ นี่เลย นะคือบางตัว Ranger เนี่ยต้องมา test นะส่วนใหญ่จะเป็นสายไหวพริบนะที่แบบไม่ค่อยออก skill อะไรพวกนี้จะเป็นสายไหวพริบเราก็ต้องมาปรับเกียร์ให้มันเข้านะครับมันจะได้แบบเล่นได้ดีมากขึ้นนะครับมาละ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะใช้ skill damage เลยไหมนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ก็ใช้เลย มาถึงก็คือใช้เลย มันก็จะแบบเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะใช้แล้วนี่โอ้ย damage ก็ได้นะ ลดไปเกือบ ครึ่งหลอดครึ่งกว่าๆมีอัปเกรดท่าโจมตีรวม damage ก็ดีอยู่แต่ผมมองว่า damage skill ไม่ค่อยกว้างนะเฉยๆนะครับ damage skill ไม่ค่อยกว้างเหมือน มันแคบมากเลยนะ damage skill อันนี้ skill buff buff มา ปึ๊บ เนี่ยไม่ค่อยขว้างครับอยู่แค่นี้เองอะ <chuckles> วงเล็กๆเองนะครับ เนี่ยแค่เนี้ยนะครับ ไม่ได้ไปโดนไม่ข้ามไม่ไปถึงข้างหลังอะมันไม่ได้กว้างผมว่าน่าจะประมาณ 100-200 จุดอะไม่เกินนั้นหรอก แคบมากครับระยะ skill ก็ ให้เห็นกันนะครับว่าดีหรือเปล่าเผื่อใครอยากต้องการ damage ไม้นะฮะถ้าถามผมนะ รอบที่แล้วไอ้ตัว โคดาโบอ่ะ มาซิลดูดีกว่าเพราะว่าระยะ999จุดเนาะ แต่ไหวพริบตัวนี้มันค่อนข้างถึกนะถ้าถามผมอะ ไม่ได้เปราะเท่าไหร่ นี่ประมาณนี้เห็นชัดแล้วเนาะน่าจะเห็นชัดแหละในเรื่องระยะ skill นะอ่ะ เดี๋ยวเรานะครับไปเล่นใน PVP กันดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดูว่าเล่นจริงเนี่ยจะเป็นยังไงสำหรับ Cony งิ้วนะเฟรุนนะฮะอันนี้เราชนะทางธาตุเดี๋ยวมาดูกัน ว่าเป็นยังไง อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ตีตายนะฮะตีตาย ตีตายตีตายนะครับ อ่ะ ก็เป็น damage ได้นะครับแต่ระยะ skill เขาแบบ ไม่ได้แบบกว้างแคบนะฮะแต่โอ้โห อันนี้คือ damage น้ำซัดมาหายเลย <chuckles> อ่ะอันนี้ให้เห็นนะ ถามว่าใช้จริงได้ไหม อันนี้เราเจอ damage ชนะทางนะแต่ก็โดนสวนทีเดียวเหมือนกันอ่ะ อ่ะ นี่เลยนะฮะคือผมมาแอบเสียดายที่ว่าตัวละครเนี่ย ไม่มีในส่วนของ damage ยกเลิกอมตะนะครับก็คือ damage ทะลุอมตะไม่มี ถ้ามี damage ทะลุอมตะเนี่ยผมมองว่ามันยังแบบเล่นได้นะถ้าเกิดว่าไปเจอตัวละครที่แบบ buff อมตะเรื่อยๆอ่ะตัวเนี้ยทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับก็ต้องพึ่งเพื่อนเนี่ยให้มาล้างอมตะนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเสียนะอ่ะ อันนี้เราเจอ Ranger ชนะทางนะเนี่ย <chuckles> ไม่ไหวจริงๆนะฮะเนี่ยเดี๋ยวพามาดูครับคือ Ranger มัน เนี่ยมันมีสร้าง barrier มีอะไรใช่ไหมแต่ damage เขามันแบบ มันไม่ได้มียกเลิกอมตะนะครับมันเป็นลดพลังโจมตีเนาะส่วน buff ก็เป็น buff ทั่วไปฟื้นฟูพลัง150นะฮะต่อต้านความเสียหายของพรรคพวกนะฮะนี่แล้วก็เพิ่มการต้านทักษะ 40% นะ สร้าง barrier 4 วินะอ่ะเดี๋ยวไป Ranger ตัวละครต่อไปเลยนะผมไม่อยากเอาหนักเลยอะพวกลุงหนวดอะไรพวกเนี้ยมันไม่น่าไหวอยู่ละนะครับ เอาอย่างตัวละครบัสเต็ดไหมบัสเต็ดนี่ก็เป็นตัวละครเก่ามากเลยแต่มีคนก็ถามมาเยอะนะครับว่าเฮ้ยในรอบนี้เนี่ยเปิดบัสเต็ดออกไหมนะฮะบัสเต็ดนะเป็นธาตุน้ำนะครับ โอ้โห นี่สู้กับบัตเต็ดนี่ยังเหนื่อยเลยอะ <chuckles> อ่ะ สู้กับบัตเต็ด โอเค สู้กับบัตเต็ดก็ยังเหนื่อย <chuckles> แต่พอสร้างกองทัพแล้วก็ได้ละ สร้างกองทัพก็ได้ละ ไม่มีปัญหานะครับ นี่เลย ปึ๊บ เรียบร้อย มา จิ้มเข้าไป โอเค จิ้มไปนะฮะ อ่ะ อันนี้คือแบบใส่เกียร์สุดนะฮะ มาเจอกับ ฝั่งตรงข้ามเกียร์ก็พอมีนะฮะ ก็ คือผมว่าตัวละครนี้ก็นั่นแหละนะฮะ อาจจะมีแบบแนวแบบสะสมไหม ประมาณนั้นนะครับ แนวสะสม อ่ะ เดี๋ยวมาเจอตัวละครแพ้ทางกันบ้างนะ เอาแบบ ไม่ต้องโหดมากนะ เพราะว่าเราน่าจะรู้สเกลของตัวละครนี้แล้วนะครับ เอาแบบไม่โหดมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปเจอกับกินโทคิที่มีอมตะด้วย เอาแบบสเกลไม่โหดมากนะครับ ตัวละครต่อไปก็คือจะเป็นตัวละครเก่าละ เดียโบ นะ เดียโบ ให้ดูกัน นี่ อันนี้คือธาตุไฟครับ เก่ามากครับ ริมูรุ 2 เมื่อปีที่แล้วนะ กุมภาพันธ์นะ ดูครับ โห เนี่ย อันนี้คือ damage ไฟทั่วไปเลยอ่ะ ผมว่าถ้าเจอ damage ไฟ meta ก็ไม่น่ารอดหรอก พวกเมงูมินอะไรอย่างเงี้ย ไม่น่ารอดนะ เมงูมินระยะ skill ไกล น่าจะปล่อยมา <chuckles> แบบเดินเล่น แบบนั้นได้นะครับ มาอย่างตัวละคร Ranger ตัวต่อไปเลยนะครับ จะเป็นกินโทคิไฮเปอร์แม็กนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟชนะทางนะครับ และตัวเนี้ยเขามี buff อมตะด้วย เนี่ยแหละจะเป็นข้อเสียครับ ก็คือ เราไม่สามารถ damage ใส่เขาได้เพราะเขามีอมตะ เนี่ยแหละ คือข้อเสียที่ผมบอกตัวละครมันไม่มียกเลิกอมตะ มันก็ทำอะไรไม่ได้เลย ก็โดนกดอย่างเดียวนะครับ ให้ได้เห็นกัน นี่เลยครับ อ่ะ เนี่ยครับ ทำอะไรไม่ได้หรอกนะฮะ อ่ะ โอเค นะฮะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Cony งิ้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวต่อมานะครับ เรามา test ในส่วนของการเนี่ย ขัดขวางทักษะศัตรูกันนะฮะ ว่าการขัดขวางทักษะศัตรูเนี่ย มันเป็นยังไง Ranger มันต้องอยู่ในสนามรบเยอะไหมนะครับ หรือว่ามันเป็นยังไงก็คือเหมือนศัตรูจะใช้ทักษะไม่ได้นะครับ ผมจะเอา Ranger ที่ ค่อนข้างเด่นให้เราเห็นว่าตัวเนี้ยใช้ทักษะนะครับ ก็คืออย่างตัวละครมันจิโร่นะฮะ มันจิโร่เนี่ยถ้า เขาใช้ทักษะเราจะเห็นเขากระโดด กระโดดข้าม แล้วผมจะเอาตัวละครพลังนะฮะไปยืนชน นะฮะ ก็คืออย่างตัวละครกินโทคิเนี่ยไปยืนชน กินโทคิไป เดี๋ยวผมให้ไปยืนชน นะ ไม่เป็นไรแพ้ทางไม่เป็นไรนะครับ แต่อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเรนเจอร์ตัวเนี้ยอยู่เยอะๆเนี่ย การขัด skill เนี่ยมันเป็นยังไง มันดีไหมเผื่ออนาคตความสามารถเนี่ยไปอยู่กับเรนเจอร์ตัวเก่ง เราจะได้รู้ว่ามัน ควรเปิดหาหรือเปล่า อ่ะ นี่ฮะ ดันมา โอเคนะฮะ ตอนนี้มันจิโร่ก็ยังกระโดดมาเรื่อยๆ กระโดดมาฮะ อ่ะ กระโดดมาครับ กระโดดมานะฮะ กระโดดครับ ก็ยังกระโดดมานะ กระโดดมาถึงป้อมผมแล้วนะครับ กระโดดครับผม กระโดด อันนี้โดนสตันอยู่นะที่ไม่กระโดดเนี่ย <chuckles> อ่ะ เหมือนเดี๋ยวก็นะ เหมือนปล่อยมาเยอะๆ แล้วเหมือนฝั่งศัตรูจะไม่ใช้ skill แล้วนะ คือกินโทคิ9ดาว max มันโหดไป ผมเอา hyper max ดีกว่านะ เอาไปยื้อพอนะครับ ไม่ต้องใส่ damage หรอก เนี่ยแหละ เอาแค่นี้พอครับ คือเหมือนผมเห็นว่า มันหรือว่ามันโดน stun จนไม่ได้ใช้ก็ไม่รู้ <chuckles> เหมือนเห็นอยู่ว่า หลังๆนี่จะไม่มีนะ มันคือการเพิ่มเวลารอใช้ทักษะอีกครั้งของฝั่งศัตรู อ๋อ ก็คือให้ศัตรูเนี่ยติด cooldown ทักษะเพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวมาดูกัน ติด cooldown ทักษะก็คือ เป็นการขัดคล้ายๆกับพวก ขัดจรวดแบบที่แบบ ทำให้จรวดมันโหลดช้าประมาณนั้นนะ เข้าใจแล้ว ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดู ถ้าเรนเจอร์มันอยู่เยอะๆเนี่ย มันจะแบบ ขัดได้ดีขนาดไหนนะฮะ เมื่อกี้เรามองไม่เห็น แต่ความสามารถนี้มันต้องอยู่กับตัวเก่งนะ ถ้าเกิดว่า มันโหดอ่ะ ตัวนี้มันไม่โหดอ่ะ มันอยู่ในสนามเยอะไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังกระโดดกันปกติ กระโดดกันปกติเลย นี่นะ กระโดดกันปกติเลย กระโดดปกติ กระโดด กระโดดมาปุ๊บ กระโดดนะฮะ กระโดดนะฮะก็ คือเบื้องต้นเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างยากนะคือตอนเนี้ยผมกำลังคิดว่า มันจะออกก็ต่อเมื่อแบบ Ranger มันออก skill ไปแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าการที่เราปล่อย Ranger ออกมา1ตัวเนี่ย มันจะมี cooldown skill 0เนาะเพื่อที่จะได้ใช้นะคือเหมือนเราจะต้องรอให้แบบ Ranger กระโดดไปก่อนไหมแล้วพอ Ranger รอเวลา skill อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะติด cooldown จากตัว Cony งิ้วตัวนี้ ที่ผมคิดนะ อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ถ้าอิงตามความเป็นจริงเนี่ยผมยังไม่เห็นตัวเก่งๆเนี่ยมีความสามารถนี้นะครับอันนี้ก็ เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ใช้คำนี้ดีกว่านะครับแล้วก็มันอาจจะต้องแบบ อยู่ในตัวเก่งอาจจะต้องเล่นเป็นทีมแล้วมันต้องดูแบบลึกกว่านี้นะฮะแต่เบื้องต้นคิดว่าน่าจะ ที่สังเกตไมกี้เมื่อกี้นะก็คือมันกระโดดรอบแรกเนี่ยกระโดดได้หมดเลยเพราะว่า cooldown มันเป็นศูนย์หมดพอมันกระโดดปุ๊บมันก็จะไปเข้าในรอบอย่าง ที่มัน cooldown skill นะก็คือทำความเข้าใจกันง่ายๆเลยนะครับก็คือเนี่ยอย่าง ไมกี้เมื่อกี้นะครับไมกี้เมื่อกี้ ไมกี้น้ำเมื่อกี้นะครับที่ผมเจอเนี่ยเขากระโดด skill กระโดดเขาคือ skill 1นะ พอเขากระโดด skill 1เคลื่อนย้ายปุ๊บเนี่ยเขาจะใช้เวลาในการรอทักษะเนี่ย8วิถูกไหมแล้วผมคิดว่าไอการรอทักษะ8วิต่อ skill เนี่ยนั่นแหละคือการติด cooldown เพิ่มเข้าไปเป็น10 12 14 16 18 20ไปเรื่อยๆจน Ranger เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ skill นะครับแต่มันก็มีในส่วนที่ว่าแบบถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวละคร reset skill ล่ะมันก็อาจจะแก้ทางทักษะนี้ได้หรือเปล่านะหรือว่า มันก็อาจจะมีการแก้ reset skill เหมือนกันเพราะว่า reset skill เนี่ยก็มี cooldown skill เหมือนกัน แต่มันก็มีในส่วนที่ว่าการที่เราปล่อย Ranger ออกมารอบแรกเนี่ย cooldown skill มันติดเป็นศูนย์อยู่แล้วยังไงปล่อยออกมาตัวแรกมันก็ได้ใช้ skill อยู่แล้วถูกไหมอ่ะอย่างผมยกตัว reset skill เนี่ยอย่างบากิเนี่ย skill 2เนี่ยเขามี reset skill แต่เขาก็มี cooldown ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยออกมาครั้งแรกมันเป็นศูนย์ยังไงมันก็ได้ใช้ reset แต่ไม่รู้ไงถ้าเกิดไปอยู่ตัวเก่งอ่ะแล้วปล่อยออกมาเรื่อยๆมันอาจจะโหดก็ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Cony งิ้วเบื้องต้นนะ ก็ในมุมมองผมคิดว่าตัวละครนี้ถ้าใครเปิดได้ก็สะสมไปนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปปั้นนะครับเก็บกบฟ้าไปรอ collabo เดือนหน้าดีกว่านะฮะ ในมุมผมนะ เก็บกบฟ้าไปรอ collabo เดือนหน้าคุ้มกว่านะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Cony งิ้วนะส่วนความสามารถในตาแห่งวิญญาณเนี่ยมันเอาไว้เล่นในจุตินะครับมันจะมีแบบ ด่านที่มันแบบเป็น skill อ่ะเนี่ยอย่างหมึกทมิฬเนี่ย มันจะมีแบบ รูปแบบเนี้ยแล้วพอเราไปเล่นมันจะได้เปรียบนะครับจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรพวกนั้นนะครับแต่ก็เฉยๆครับจุติไม่ใช่โหมดหลักอะไรนะครับอ่ะก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ